โชว์มีการ
โชว์ชุดนี้
โอ้ my god
นี่ชุดอาม่าเสร็จแล้วเป็นไง ไม่เซ็กซี่ไหม
แล้วชุดหนูเซ็กซี่ไหม เราเซ็กซี่เหมือนกัน
ใช่
นี่อามามา
ดูนี่จ้ะ
อุ้ย มามีกระตุกด้วยอ่ะรีบขายงานเกิน รอแป๊บนึง โอ้โห
รัฐจะหาอากงให้ใหม่เหรอ
ขอให้เลยได้อากงใหม่นะวันเนี้ย
เอาฝรั่งนะ
เบามากวันนี้เจอมาไป
หลบเลยค่ะ
วันนี้ลุคไหนคะพี่ปอนนะ
ซีเลยค่ะ
ดาราเบอร์ใหญ่
ดูดิโอ้ยวันนี้ใหญ่นะเนี่ย
ใหญ่จริง
เสียสับมาก วันนี้อ้วมีอากงใหม่แน่เลยเนี่ย
ดี
มากอาม่ารู้แล้วว่าได้ยีนสวยมาจากไทยอาม่านี่เอง
ใช่
ยอมเลยวันเนี้ย
ต่อคะดาราคนนี้เป็นไงบ้างแต่งง่ายไหม
ยาก
ยากเพราะอะไรคะ
ดุกดิก
อ๋อชีดุกดิก
มาแล้วค่ะ เออโยโย่
สู้ๆนะ ลุย
ลุย ถ้าอยากดูคลิปของอาม่า20,000ไลค์นะคะ
โอ้โห อ่ะ กดไลค์กันเลยค่ะ เดี๋ยวจะได้ปล่อยคลิปโชว์อาม่าค่ะ ลุย